ค่ะทาชาค่ะ ทาชาจะพาไปเที่ยวค่ะ Tarasha Fam ค่ะ ถึงไก่ไม้ขมรื่นรมณ์แล้วค่ะ เป็นไงคะร้านสวยไหมคะ สวย มาดูขนมหวานกัน
เต็มตู้นะ มีโทสต์ด้วยเนี่ย เมนูกาแฟแล้วก็มีนะ
มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว มันไก่ย่างค่ะ
ข้าวมันไก่ย่างใช่ไหมคะ
ใช่ นี่คือข้าวหมกไก่ย่างค่ะ ทั้งหมดคือไก่ไม้ขมค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แวะมาลองชิมนะคะ